ເລົ່າຂ່າວລາວໄທ ເຖິງໃຈເຖິງອາລົມ ເຊີນເຂົ້າມາຊົມ LT Vision.
สบายดี LT Vision ครับ วันนี้นะครับ ไอ้แจ็คไม่พูดไม่ได้นะครับกำลังเป็นกระแสและเป็นที่ยอมรับกันนะครับ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับของฟุตบอลทีมชาติลาว U19 ครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี หรือว่า AFF U19 Boy Championship 2022 ครับ ได้ทำการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้ที่ประเทศอินโดนีเซียครับ ซึ่งการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติมาเลเซียแล้วก็ทีมชาติลาวครับ ผลการแข่งขันนะครับ ก็ปรากฏว่าทีมชาติมาเลเซียชนะทีมชาติลาวไปด้วยสกอร์ 2-0 ครับนะ ก็มาเลเซียคว้าแชมป์ไปได้ในปีนี้ครับ ฟุตบอลทีมชาติลาวหรือว่าทีมสปปลาวสร้างประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีครับ โดยทำผลงานชนะติดต่อกัน 5 นัดเลยนะครับ ในทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลรอบนี้นะ โดยทีมชาติลาว U19 ชุดนี้ครับทำผลงานผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลรายการนี้ได้สำเร็จครับ จากการทำผลงานชนะทีมชาติไทย U19 ไปได้ในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศครับ โดยทีมชาติลาวเอาชนะทีมชาติไทยไปได้ด้วยสกอร์ 2-0 ครับ ถือเป็นการชนะรวดเดียวติดต่อกัน 5 นัดครับ จากการแบ่งกลุ่ม 4 นัด จนมาถึงรอบชิงชนะเลิศที่เอาชนะทีมชาติไทยไปได้ครับ ผลงานของทีมชาติลาว U19 ที่ผ่านมานะครับ แข่งกันไปทั้งหมด 6 นัดครับ ก็คือชนะติมอร์เลสเต้ 2-0 ครับ และชนะกัมพูชาไปได้ 2-1 ครับ มาชนะสิงคโปร์ได้ 3-1 ครับ และชนะมาเลเซีย 1-0 ครับ และรอบรองชนะเลิศอย่างที่เราทราบกันดีครับ ชนะทีมชาติไทยไปได้ 2-0 และรอบชิงชนะเลิศแพ้มาเลเซียไป 2-0 ครับนะ โดยทีมชาติลาวครับ ก็ถือว่าได้รองแชมป์นะครับในชุด U19 ชุดนี้ภายใต้การคุมทีมของมิชาเอลไวท์หัวหน้าผู้ฝึกสอน ซึ่งสร้างผลงานเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ลาวครับ ถึงจะเป็นรองแชมป์แต่ก็สู้ได้สมศักดิ์ศรีครับ ผู้เล่นทุกคนเล่นได้ดีเยี่ยมเลยนะครับทำกันเติมกันทั้งเกมรุกเกมรับนะครับ ไม่มีเหนื่อยเลยนะครับทำตามแผนที่ได้วางกันไว้ จนจบเกมครับ การแข่งขันครั้งนี้ถือว่าได้ครองใจคณะกรรมการผู้ชมในสนามและต่างประเทศ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกับคนลาวทั้งประเทศนะครับ ซึ่งรวมตัวรวมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในวันนั้นนะครับที่ทำการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ นี่ก็นับเป็นก้าวที่สำคัญนะครับของทีมชาติลาวในการพิสูจน์ให้คนทั้งโลกเห็นว่าสปป.ลาวครับได้มีการตื่นตัวทางด้านการกีฬาและมีการพัฒนาด้านการกีฬาอย่างต่อเนื่อง ทีมนักกีฬาฟุตบอลลาวก็ถือเป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ครับที่ทำให้คนทั้งโลกเห็นนะสำหรับก้าวต่อไปของทีมชุดนี้ครับที่จะเดินทางไปพิสูจน์อีกหนึ่งความสามารถครับก็คืออีกหนึ่งรายการใหญ่ฮะการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีครับโดยรอบคัดเลือกก็จะทำการแข่งขันในระหว่างวันที่ 10 ถึง 18 กันยายนนี้โดยประเทศลาวเป็นเจ้าภาพในกลุ่ม C ครับซึ่งก็ประกอบไปด้วยทีมญี่ปุ่น ทีมเยเมน ปาเลสไตน์ กวม และประเทศลาวที่เป็นเจ้าภาพครับ โดยตารางการจัดการแข่งขันนะครับ จะเจอกันทั้งหมด 4 นัดนะครับ ก็คือนัดแรกเลยครับ ก็คือวันที่ 10 เดือนกันยายน ทีมชาติลาวจะพบกับทีมชาติกวมในเวลา 6 โมงแลงครับ และนัดที่ 2 ครับ ทีมชาติลาวจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันที่ 12 กันยายน 6 โมงแลงเหมือนกัน นัดที่ 3 ครับ ทีมชาติลาวจะพบกับทีมชาติเยเมนในวันที่ 14 กันยายนเวลา 6 โมงแลง และนัดสุดท้ายครับ ทีมชาติลาวจะพบกับทีมชาติปาเลสไตน์ในเวลา 6 โมงแลงของวันที่ 18 กันยายนนี้ครับ การแข่งขันรายการนี้จะมีจำนวนทีมเข้าร่วม 43 ทีมแบ่งออกเป็น 10 กลุ่ม โดยอันดับที่ 1 ของแต่ละกลุ่มจะผ่านเข้ารอบต่อไป ส่วนลำดับที่ 2 ของแต่ละกลุ่มก็จะผ่านเข้ารอบสุดท้ายที่อุซเบกิสถานด้วยเช่นกันในปี 2023 ครับ ครับ การจะเป็นแชมป์เป็นสิ่งที่ยากนะครับ แต่การรักษาแชมป์เป็นสิ่งที่ยากยิ่งกว่า และยากยิ่งกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมฮะ คือการชนะใจคนนะครับ การเป็นแชมป์ในใจคนนั่นต่างหาก เหมือนที่ทีมสปป.ลาวเป็นแชมป์ในใจคนของคนทั้งชาติในสปป.ลาวครับ ขอบคุณนักเตะ ขอบคุณหัวหน้าสตาฟโค้ชขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการผลักดันสนับสนุนให้เกิดสิ่งดีๆ ครั้งนี้และตลอดไปครับ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายด
ฝากกดีติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันแน่เด้อ